อา นะคะ อ่า ว่ากันค่ะ อย่างที่เมื่อวานนี้เราคุยกันไปนะคะ เรื่องของการจัดอันดับค่ะ สนามบินยอดเยี่ยมและสนามบินยอดแย่
ครับจัดอันดับย้ำอีกทีโดย
ค่ะ
Business Traveler นะครับจากประเทศอังกฤษ
ค่ะ
นะครับก็ยอดเยี่ยมเราบอกไปแล้วเนาะเวียดนามแซงทุกสนามบินนะจ๊ะขึ้นมานะครับ
บอกไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
N O I B A I หน่อย โนยบาย
ค่ะ
International Airport
ที่ฮานอย
อืมดีที่สุดไปเลยนะครับแล้วก็มีหลายประเทศเยอะมากมีญี่ปุ่นอยู่สองไต้หวันก็ติดนะครับของอินเดียก็ติดอยู่เพียบเลยนะฮะแล้วก็อันดับสองกับสามก็ยังคงเป็นสิงคโปร์กับฮ่องกงที่หลายคนอาจจะพอคุ้นเคยกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะมาดูเขาใช้คำนี้นะฮะอันนี้อ่านจาก สาม plus News นะครับสนามบินนานาชาติที่เลวร้ายที่ <laughs> เขาใช้คำนี้จริงๆนะที่เลวร้ายที่สุดสิบอันดับของเอเชียนะฮะสิบอันดับของเอเชียนะครับอันดับหนึ่งสนามบินคูเวต
<chuckles> ค่ะ อืมแต่ว่าเขาก็บอกเลยนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม
ทำไมคูเวตถึงกลายเป็นยอดแย่สุด คือมันมีกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาภายในสนามบิน แล้วก็มีปัญหาเรื่องการขั้นตอนการบริการผู้โดยสารขึ้นเครื่องที่ช้ามาก
อืม อืมครับไม่เคยไปแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะได้ไปด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันที่สองนอกจาก Green Wave จาก Green Trip นะอันที่สองนะครับสนามบินอัลมาตีคาซัคสถานนะครับอันดับสามคือสนามบิน
<chuckles> ค่ะ
King Abdul Aziz ซาอุดิอาระเบียจริงเหรออุซาอุน่าจะดีนะนึกในใจ
อ้าวตอนแรกอันดับ หนึ่ง อย่างคูเวตอะ อ้าว เราก็คิดว่าแบบเป็นประเทศที่เขาต้องร่ำรวยอะ
ก็
ทำไมเขาถึงต้องแบบ
อืมก็ใช้เงินถาโถมเข้าไปเนาะผมนึกว่าซาอุจะรวยเนาะอ่ะเขารวยแหละแต่นึกว่ารวยแล้วจะดีอ่ะก็แปลว่ารวยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดี
อืมใช่ไหมล่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะอันที่สี่นะครับสนามบินฟิลิปปินส์นะครับอันอันนี้คือยอดแย่นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันดับห้านะครับสนามบินอาบูดาบีอาหรับอิมิเรตส์
อืม
อันนี้ก็คิดว่าจะดีนะเนี่ย
ใช่ๆ คิดว่าจะดีเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมเออ อันดับหกสนามบินเซนไนอินเดีย
อินเดีย
อันดับเจ็ดสุวรรณภูมิไทย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็อันดับแปดดูไบเอ้า
ดูไบ เห็นไหมอะ
ทำไมดูไบแย่ดูไบก็โอเคอ่ะ
พี่อ้อยว่าตอนนี้มันเป็น มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขามักจะพูดถึงเรื่องของระบบการเช็คอิน ระบบการที่เราสามารถใช้บริการสนามบินได้ในระยะ ระยะเวลาอันสั้นหรือเปล่า
เรื่องเวลาหรือความแออัดมั้งเนาะเออเออดูไบอาจจะแออัด
ใช่เพราะจริง ๆแล้วอย่างตอนที่ ที่ฮานอยอะค่ะ ฮานอยอันดับ หนึ่ง นั้นน่ะ เขาพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าผู้โดยสารเนี่ยได้รับการบริการที่สนามบินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อื
ดูเหมือนเขาไปมองด้าน
ม
ด้านของความรวดเร็วว่องไว
เขาอาจจะไม่ได้มองว่ามีน้ำพุน้ำตก
หรือเปล่า หรือว่า
อืมเพราะถ้าอย่างนั้นคงสู้สิงคโปร์ไม่ได้เพราะน้ำพุเขาใหญ่กว่า
อลังการจัง <chuckles> ใช่ ๆ ๆคน
ใช่ไหมอ่าอ่าอาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องในเชิงว่าสวยจังเลยอูดูสิกระจก
ค่ะ อา
tempered glass แล้วก็เป็นเอออะไรแบบตรงนั้นเป็นทองตรงนี้เป็นเงินตรงนี้เป็นสเตนเลสอย่างเงี้ยแต่อาจจะพูดถึงเรื่องของคอ
หรูสุดๆค่ะ การบริหารจัดการ ค่ะ
แบบอ่าคอของมันจริงๆคือคือเรื่องของการให้บริการลูกค้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะอันดับแปดดูไบอ่ะถ้างั้นเราดีกว่าดูไบนิดนึงอ๋อเราแย่กว่าดูไบนิดนึง
อา ใช่ค่ะ ขเอายอดแย่เราต้องนับ
อืมอืมอืม ครับแล้วก็อันดับเก้าคือกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียและอันดับสิบคือดอนเมืองจ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเรื่องแบบนี้ เราก็ต้องไปถามก่อนล่ะค่ะว่า เอ๊ะ ตกลงยังไงคะทางรัฐบาลคะทางโฆษกรัฐบาลก็ออกมาบอกว่า
อืม
อย่าเพิ่งด้อยค่าสนามบินไทยยอดแย่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาประเมินจากด้านไหนบ้าง
อืม
อ่ะอันนี้นะคะเป็นเป็นสิ่งที่
จริงๆไม่ต้องถามเราดีไหมฮะ
ค่ะต้องไปถามทางนู้น
ควรไปถามเขาเออควรไปถามเขาแล้วมาเล่าให้เราฟังเลย
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือคุณชัยวัชรงค์นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ก็ไม่ผิดที่เขาจะออกมาถามเพื่อให้เราหยุดคิด
ค่ะ
นะครับว่าอืมแล้วเขาประเมินจากด้านไหน แต่ไม่ว่าจะประเมินจากด้านไหนก็ควรฟังเขาแหละนะครับเพราะเวลาเขาชมเราก็ไม่ค่อยถามว่าเออทำไมให้อันดับฉันดีล่ะ
อืม <chuckles> มันเป็นภาพสะท้อน
อืมประเมินประเมินฉันดีแชร์ประเมินยังไงเหรอเราก็ไม่ค่อยถามนะเวลาประเมินดีก็
อืม ค่ะค่ะ
ก้มหัวรับเลยนะครับแต่พอประเมินไม่ดีเราก็จะนิดนึงมี
ค่ะ
defense mechanism หน่อย
อืมค่ะมีคนไปใช้สนามบินฮานอยด้วยบอกว่ารอกระเป๋าหนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านตมสี่สิบนาที
อืม อืมงั้นก็นานมาก
อ่านั่นน่ะสิคะอาจจะเป็นในมุมของการเดินทางไปทำธุรกิจนี่ค่ะคือคือในที่สุดแล้วมันอาจจะเป็นเป็นสิ่งที่ก็ต้องรู้ว่าเรทมาตรฐานของเขาในการที่จะวัดความยอดเยี่ยมยอดแย่เนี่ยวัดตรงไหน
จริงๆก็อยากรู้นะ
ใช่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าการประเมินผลที่ว่าการประเมินการให้บริการสนามบินอย่างครบถ้วนรอบด้านจริงหรือเปล่า
ครับ
อันนี้นะคะที่ที่คุณชัดเนี่ยออกมาตั้งคำถาม
ครับนะ
นะคะ
Green Morning Show.